Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาทำนายดวงชะตาเรื่องความรักของคนที่เกิดในวันจันทร์ ประจำช่วงเดือนตุลาคมกันนะว่า ภาพรวมดวงคนเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยเนาะชาววันจันทร์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มี The Star มา เด็กถือถ้วย ห้าไม้เท้า หกดาบนะคะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้ดูไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะโฟกัสไปเรื่องของการอยากจะแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต หรือหลายท่านเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตเกิดขึ้น การต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนไปทำอะไรใหม่ๆ ที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ยังเอาแน่เอานอนกับชีวิตตัวเองไม่ได้ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ยจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ คนที่โสดอยู่ก็จะรู้สึกว่าการเป็นโสดเนี่ยดีอยู่แล้ว มีความอิสระในการทำอย่างอื่น มีเวลาไปโฟกัสอย่างอื่น เพราะว่าชีวิตคุณในเวลานี้คุณยังคิดว่าตัวเองยังบริหารจัดการได้ไม่ดีพอ ยังไม่มีเวลาให้ตัวเอง แล้วก็ไม่มีอารมณ์ที่อยากจะไปเอาใจใครด้วยนะคะ แล้วก็มองว่าความโสดในเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะว่ามีพลังงานของการไม่อยากถูกผูกมัดเกิดขึ้นนะคะ และหลายๆท่านเนี่ยใครที่เคยรอคอยรักครั้งเก่า หรือแอบรักแอบชอบรอคอยใครบางคนมันก็จะเป็นช่วงที่คุณปล่อยวาง ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์นะคะว่าความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางไหน ไม่ได้แคร์นะว่าจะต้องมีแฟนจะต้องมีคนรักเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้แคร์ว่าคนที่จะเข้ามาจีบเนี่ย จะมา เหมือนกับชอบหรือไม่ชอบอะไรในตัวคุณ ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร ไม่อยากเอาใจใส่ ไม่อยากดูแลใคร ช่วงนี้ ชีวิตมันมีมากมากมายหลายเรื่องเนาะ มากคนมากความวุ่นวายหลายสิ่ง ก็อยากที่จะบริหารจัดการให้ตัวเองเนี่ยไปถึงฝั่งก่อน อยากให้ตัวเองเนี่ยมีสติกับหลายๆเรื่องก่อนให้มันโอเคกว่านี้ก่อน เพราะเหมือนคุณรู้ตัวดีนะชาววันจันทร์ เวลาที่คุณไม่มีอารมณ์ที่อยากจะมีแฟน ไม่อยากเอาใจใคร คือมันจะเป็นอาการเบื่อเหนื่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการมีความรักเนี่ยเป็นตัวถ่วงของชีวิตเกิดขึ้น หลายท่านอาจจะคิดแบบนี้นะคะ หรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะเฉยๆนะ กับความรักอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้คุณก็อยากจะทุ่มเทกับเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าต้องการที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตของตนเองเนี่ยนะคะ หรือใครที่มีปัญหาระหองระแหงกับแฟนกับคนรักมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเองมากขึ้น ว่าเหตุใดที่เราจะต้อง พยายามเหมือนไม่ไปทุกข์กับเรื่องความรักไม่ไปคิดมากแทนแฟนนะคะคือเรากำลังจะคลีนตัวเองปรับสมดุลพลังงานตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีพลังงานบวกก่อนไม่อยากไปคิดแทนใครไม่อยากไปนึกถึงใครนะคะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องชีวิตคู่เท่าไหร่นะคะคนโสดไหนขอดูหน่อยนะว่าจะมีคนพอจะเข้ามาในชีวิตคุณไหม จริงๆคนโสดเนี่ยมันชัดเจนเลยมีราชินีพระจันทร์มาด้วยนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะยังไม่ได้ ไม่ได้ดึงดูดใครเข้ามานะเป็นเพราะตัวคุณก็ไม่ค่อยได้เปิดตัวด้วยนะคะไม่ว่าจะบนโลกออนไลน์ก็ไม่อยากให้ใครมาเหมือนกับมารับรู้ความเคลื่อนไหวของคุณค่อนข้างเก็บตัวเนาะหรือบางครั้งการแสดงออกของคุณเนี่ยมันก็จะเหมือนคนมีแฟนคนมีคนคุยแต่จริงๆไม่มีใครคือเราไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาคือมันไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้แบบโอ้โหเจ็บปวดอยู่กับความรักฉันไม่อยากมีแฟนแต่มันไม่ใช่ช่วงเวลาตุลาคมนี้ นะคะคุณมองว่าช่วงนี้คุณอยากจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมองเรื่องของหัวใจเนี่ยเป็นเรื่องที่มัน เสียเวลานะหลายๆท่านอาจจะรู้สึกแบบนั้นเนาะหรือใครที่กำลังคุยๆอยู่นะคะกับคนคุยแต่มันอาจจะยังไม่ชัดเจนบางทีเนี่ยคุณก็จะรู้สึกกังวลเกิดขึ้นว่าสาเหตุที่ไม่ชัดเจนเป็นเพราะคุณกำลังเป็นตัวเลือกสำหรับใครไหม เป็นตัวสำรองที่เขาสับรางมาคุยกับเราหรือเปล่ามันก็จะทำให้คุณพยายามมองหาทางออกให้กับตัวเอง โดยคุณจะมีความคิดนะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี บางทีการมองไปข้างหน้าคุณมองเห็นอุปสรรคของความไม่ชัดเจนที่มันมากกว่า คุณมีความรู้สึกว่า คุณเป็นตัวสำรองเป็นคนที่เขาไม่ได้แคร์มากพอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณจะรักตัวเองมากๆโดยการที่คุณเองเนี่ยแหละจะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เองแต่มันจะไม่ได้มีการพูดคุยกันเนาะเพราะไม่มีพลังงานของการหลบหน้าหลบตามีพลังงานของการปล่อยวางปล่อยไปเฉยๆนะคะไม่ได้ไปเผชิญกับมัน เราอาจจะมีการหายไปเองทั้งๆที่เขาทักมาเราก็ไม่คุยหรือเราพยายามที่จะบล็อกไปเลยจะได้จบๆไม่ต้องคุยไม่ต้องเคลียร์อะไรทั้งนั้นนะคะหรือ ก็ทักมาไม่ตอบคือทำให้เขา รู้สึกว่า เราขี้เกียจคุยแล้วมันจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้คนที่คุยเนี่ยมันก็เลยจะเป็นช่วงที่ ความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องเกิดการหยุดชะงักเกิดขึ้นไม่มีจุดที่จะไปต่อเป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตเพอเพอหลายๆท่านนะคะก็อาจจะหายกันไปในช่วงเดือนตุลาคมนี้แหละ ชาววันจันทร์คุณอาจจะคุยกับพลังงานของคนที่เกิดในชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ดูไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่ตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะคะบางทีเนี่ยคนที่เป็นโลกส่วนตัวสูงมาเจอกันมันเหมือนเป็นพลังงานที่ผลักกันออกกลายเป็นว่าเราก็มีอีโก้เขาก็มีอีโก้ก็เลยจะเป็นช่วงของการต้องห่างๆกันไปเกิดขึ้น สำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยสนใจเรื่องชีวิตคู่เท่าไหร่ มันเป็นช่วงที่ตุลาคมนี้เราอาจจะมีเรื่องเถียงกันอยู่บ้างนะคะการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันตัวคุณเองเนี่ยอะไรที่มัน จุกอยู่ในอกอัดอั้นตันใจมานานบางทีเราก็เกรงใจแฟนเกรงใจคู่ชีวิตพยายามที่จะเก็บเอาไว้ตลอดแต่บางทีอะค่ะมันถึงจุดที่คุณเนี่ยจะได้ระเบิดความรู้สึกออกมา อันไหนที่คุณไม่พอใจแล้วคุณมองว่าไม่รู้แหละว่า มันพูดไปแล้วจะเลิกกันไหม นะคะหรือพูดไปแล้วมันอาจจะทำให้เขารักคุณน้อยลง แต่คุณก็ตัดสินใจที่จะพูดคือมันเป็นช่วงที่เราจะไม่ค่อยมีสติไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เนาะ การที่คุณจะทำตามความรู้สึกตัวเองเอาความสบายใจเคารพความรู้สึกตัวเองเนี่ยมันจะค่อนข้างเด่นชัดก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยจะได้พูดความในใจแทบทั้งหมดเลยนะภายในช่วงเดือนตุลาคมนี้บางทีเราอาจจะทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กๆอะค่ะแต่พอมัน สุมในใจคุณเยอะๆจากช่วงที่ผ่านมาที่เราไม่พูดไม่พูดมันก็จะกลายเป็นการระเบิดความรู้สึกในช่วงนี้ทันทีนะคะก็อาจจะมีการเถียงกันการไม่เข้าใจกันแล้วที่สำคัญคุณไม่งอแฟนด้วยนะ ชาววันจันทร์นะคะไม่มีความรู้สึกว่างอไม่งอในที่นี้คือไม่ได้ไปตามงอเขานะ ไม่งอว่าจะมีเขาอยู่ในชีวิตหรือไม่ คุณรู้สึกว่าไม่รู้แหละว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่คุณคิดว่าคุณมีความเข้มแข็งพอกับการใช้ชีวิต คุณ จะต้องมีทางออกที่ดีในการรับมือคุณเอาตัวรอดได้นะว่าง่ายๆคุณคุณคิดว่าคุณเอาตัวรอดได้ คุณเลี้ยงตัวเองได้คุณสามารถที่จะเป็นเสาหลักให้กับตัวเองได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีคู่ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีแฟนบางท่านเนี่ยอาจจะมีการคุยกันถึงขั้นที่เราอยากจะเว้นระยะความสัมพันธ์แยกกันอยู่หรืออาจจะหนักถึงขั้นตัดสินใจเกิดการยุติความสัมพันธ์เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะและเป็นการยุติความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ย คืออารมณ์มันมาก่อนเนาะเราไม่คิดหรอกว่า ปัญหาภาระหนี้สินหรือว่า ครอบครัวลูกอะไรต่างๆที่เราสร้างร่วมกันมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรแต่ว่าคุณมองว่าถ้าใจคุณมันไม่ไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงเราต้องมาเกรงใจแฟนแล้วต้องแบบ มากลัวการเสียเวลาของการคบกันในช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่มีไฟในการที่จะไปสู้กับอะไรต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่มีโอกาสเสี่ยงสูงมากนะชาววันจันทร์ที่คุณเนี่ยจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์ยิ่งใครนะคะที่แบบมีปัญหากันมาอยู่แล้วระหองระแหงกันมาหนักมาก มันมีโอกาสสูงมากที่คุณเนี่ยจะตัดสินใจเลิกกัน หรือใครที่มีปัญหาเรื่องเอ่อมือที่สามปัญหาครอบครัว เข้ามา มีความวุ่นวายมากคนมากความหลายคนหลายเรื่อง มันก็จะทำให้คุณเนี่ยอินดี้นิดนึงนะชาววันจันทร์ก็อาจจะ ตัดสินใจ จบทันทีโดยไม่แคร์อะไรทั้งนั้นไม่แคร์ด้วยว่าเขาจะ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไปมากกว่านี้หรือ ถ้าคุณออกไปใช้ชีวิตคนเดียวแล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนคือมันไม่กลัวอนาคตเลยนะ นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยคือมันเป็นช่วงที่คนโสดก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีแฟนเพราะชีวิตคุณเนี่ยคุณอยู่ได้คุณฮิวตัวเองได้คุณไม่ได้อยากเอาใครมาเป็นภาระทางความรู้สึกแล้วก็ขี้เกียจดูแลคนอื่นพอมีคนคุยแต่มันไม่ชัดเจนสักทีก็จะตัดจบความสัมพันธ์เองเนี่ยแหละไม่ต้องรอแล้วจะชัดเจนไม่ชัดเจน นะคะหรือมีแฟนอยู่แล้ว แล้วในเมื่อมันเป็นปัญหาที่คุณคิดว่า คุณจะต้องยอมตลอดซึ่งมันจะไม่ใช่อีกต่อไปชาววันจันทร์คุณก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะตัดจบทันทีเพื่อความสบายใจหรือหากมันเลิกกันไม่ได้จริงๆมันมันอาจจะอะไรก็ตามก็จะเป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยแคร์แฟนเท่าไหร่ ต่างต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่ถ้าอยู่ด้วยกันก็อยู่กันเป็นแบบเพื่อนไปอยู่กันเป็นแบบพ่อแม่ไปมันจะเป็นบรรยากาศประมาณนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังความอ่อนไหวทางความรู้สึกที่เราจะมีอีโก้หนักมากในช่วงวันช่วงตุลาคมนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวจะแปะลิงก์นะช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่าวันนี้สวัสดีค่ะ